คลิปนี้นะครับเป็นแนวทางฮานอยของแม่น้ำหนึ่ง ภิรดาบุญนี้บารมีปู่ งวดประจำวันที่ 29 มีนาคม 2566 แม่น้ำหนึ่งให้เด่นฟันที่ 3 นะครับ 3 ตัว2 ตัวมี 31 39 19 นะครับ แล้วก็ 3 ตัวมี 319 นี่คือแนวทางฮานอยของแม่น้ำหนึ่งประจำวันที่ 29 มีนาคม 2566 อุ้ยพูดไทยนะครับ เอาพี่น้องนี่คือแนวทางเด้อของแม่น้ำหนึ่งจดไว้เลยครับ ใส่ไว้โดนจังหน่อย จดไว้เด้อพามิโซมิลาบกับเพิ่นอยากเพิ่นมีติดเก่าน้ำวันผ่าของลูกมันสิมาบ่ลองเบิ่งครับลองเสียงเบิ่งกับฮานอยแม่น้ำหนึ่งสักครู่ก็สิเป็นลาวพัฒนาหลายๆอาจารย์มาให้พี่น้อง ได้รับชมได้ร่วมลุ้นกันไปเป็นแนวทางในการ ลุ้นลาวพัฒนาในมือนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ